เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
คร
สัวัสดี
บ
กราบสวัสดีขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะช่อง Mayday Story เอฟ ซี Mayday ทั่วโลกเลยนะคะสวัสดี
เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ
ยานก ยานกพามา
วันนี้ยานกพาไปชมสวนไผ่สวนกล้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงด้วยนะคะ
ที่ในสวนของยานกนะคะก็ชมกิจกรรมของยานกแล้วก็พาไป
พามาส่อง นี่ค่ะเอ้ยสวัสดีด้วยค่ะ
ชมนะคะยานกได้นำทุเรียนหลงรักเธอมาด้วยนะคะเอฟ
สวัสดีค่ะเอฟซี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซี ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่กรุณากดติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลัง
พามาส่องเห็นไหมคะน้องเหน่ง
โอ
ใจยาน้กมาโดยตลอดทุกวันแต่บางท่าน
เยอะมากเลยย่านก
กรุณากดติดตามนะคะชมแต่ไม่ได้คอมเมนต์เข้ามายานกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีแล้วก็มิตรภาพ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหน่อ
ที่แสนดีของ เอฟ ซี ของยานกทั่วโลกทุกท่านเลยนะคะ
อันนี้คือเก็บเก็บไป
เก็บไป
ทำประโยชน์
กราบ
ขาย
ไปขายได้เลย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะก็เก็บขายเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็แทงหน่อ หน่อสวยๆนั่นนะกำลังหน่อกำลังพอดีใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่มาก
นั่นแหละเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ยาว
เยอะมาก เอฟ ซี ดูนะฮะนี่ นี่ทำมานึกถึงย่าหน่อยเลย
คิดถึงย่าหน่อยเลย
กันไม่หวาดไม่ไหวเลย
น้องหนิงระวัง เรียบมีดนะลูก
สวยมากเลย
ย่านก
ร่มรื่นมาก
ที่ที่พาน้องเหน่งเมื่อเช้าที่พาไปไปที่ทุ่งแสงทองมังกรมิเกล
ครับ
ที่บอกว่าให้ขุดร่องสวนโคกหนองนานี่ไงย่านกชำ ไว้ร้อยต่อร้อยต้นมะนาว เนี่ยเขาติดลูกแล้วค่ะ
อืม ใช่ที่ย่านกพูดเมื่อเช้า
ใช่ ว่าจะเอานี้แหละ
นี่ฮะ พัน พันมะนาวนะฮะ เต็มเลยอ่ะ
โอ้เลย
ดีใจดีใจดีใจ
อยู่กับแม่ได้แล้วค่ะ
กระท่อมริมริมน้ำที่
เวลา เวลาปู่มาพาย่านกมาดูบัวมาสอยบัว นี่มานี่สิคะ นี่
สายบัว
นี่ ย่านกก็จะต้องร้องเพลง ทุกครั้งเลย
ครับ
บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกโยนโอนไกล เปรี้ยวใบขยับขยม เขียดน้อยคลางอดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็ หลบดวงจม หลังดงสวนไผ่ผู้คม ผู้คม
ผมกำลัง
ผู้คม
กัน
ผู้คมน่ารัก
เอาได้แต่ดอก
ผู้คม
สาวอยู่ไหนครับปู่
ผู้คมโดนย่าย่านกร้องเพลงจีบไม่ได้
ดูเหมือนจะมาการการมีคนร้องเพลง
ปูจะกินปูเอามาจะกิน จะกินจะกิน อร่อยอร่อย
ชอบหมา ดูหมาแล้ว
เขามาจากที่อื่นเป็นสิบตัวเนี่ย
ดูดู
ยานกก็เอาเอาปุ๋ยเอาเอาเม็ดเขามาเป็นกระสอบมาให้เขาเขาเห็นรถมา อีกอีกไม่กี่เดือน มังกรมิเกลจะมีกล้วยกินไม่หวัดไม่ไหว มะม่วงทวายก็จะออกลูกทุกต้นเขาออกแล้วล่ะย่านกเด็ดทิ้ง ปีหน้าเนี่ยจะออกหมด เป็นมะม่วง พันทวาย เอฟ ซี บางคนบอกว่ามะม่วงพันทวายเป็นพันยังไงเหรอคือ มะม่วงอกล่องออกสามฤดู มะม่วงแก้มแหม่มมะม่วงสามฤดูแล้วก็มะม่วงโชคอนันต์คือแล้วก็มะม่วง น้ำดอกไม้ทวายเบอร์สี่สีทองคือเป็นมะม่วง ที่ออกทวายทุกสายพันธุ์ทุกต้น <laughs> พี่เกลชอบใจ พี่เกลชอบใจเลย
มาฟัง มาฟังย่านกบรรยาย
<laughs> เดี๋ยวพ่อเหน่งอีกไม่นานพ่อเหน่งจะเข้าไปบรรยายให้กับเด็กๆฟังนะคะ ที่ สถานพินิจ จะเชิญไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษเกี่ยวกับการทำ YouTube นะเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเนี่ยให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้กัน แล้วเดี๋ยววันที่สิบเก้า กรกฎาคมเราจะเข้าไป ไปพบปะเอาอาจารย์เหน่งไปพบปะเด็กๆ <laughs>
ไม่ดีนะ
พี่เกไปด้วยพี่เกไปด้วยค่ะพี่เกบอก <laughs> พอเรา
อย่างสวยเลย
ค่ะ จะเป็นไผ่เขาจะเป็นอุโมงค์โค้งหากันถ้าถ้าหากคนที่เขาทำร้านอาหารมุมกาแฟมุมอะไรเนี่ย เขาจะเอาอะไรไปโค้งมัดข้างบนเลยให้เป็นซุ้มจริงๆให้เป็นโค้งจริงๆแต่ยนกปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพราะว่าจะได้เอาไม้ไผ่ไปใช้ประโยชน์ได้
ไม่ดีนะ
เขาเรียกอุโมงค์ไม้ไผ่ มันสวยงามจริงๆ
ดูสิ อย่างสวยเลยอะ มาปีแรก ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่เลยนะ รอบเลย
ขาดี
ต้องบอกแน่น
กำลัง หน่อกำลังพอดี <laughs> พี่เกลเริ่มคุยแล้ว
ใช่ครับ เริ่มออกเสียงละ มังกรนี่ออกเยอะเลย
เยอะเลยแหละ
คืนปกติเวลา
พูดทั้งพูดทั้งบ่น
เวลาใช่เวลาเขาดิ้นมาเมื่อคืนเมย์ส่วนมากเมย์ก็จะหลับไปเลยเขาหลับเอง นี่เมย์ก็หลับไม่ได้แล้วเพราะว่าเขา
มองมองปู่
เออเขาพูดได้หลับไม่ได้
มองปู่มองปู่
เอาหน้าฝน
มีเหรออะไร
อันนี้ไผ่บงหวานไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
ที่ว่ากินดิบได้ใช่ไหม
โอ้โหเตะคว่ำไปเลย เตะ
เอ๊ะจานใครจานมันเลย
เอาที่เราจะห่วงเขาทำไมอะ ขาดเข้าไปไหนหมดครับปู่ มานี่ลูกมานี่ มานี่เร็ว นี่ลูก เอาวันนี้ทำไมมาไม่ครบ วันนี้มาไม่ครบทุกตัว เอามาต้นเล็กๆแบบที่ไปปลูกที่นั่นน่ะ นี่ปีที่สองเองเนี่ย มันโตขนาดนี้เลย
อ๋อ
ใช่
ปีที่สองโตแล้ว
ใช่ เอามาตอนแรกก็ต้นเท่านั้น ที่เหล็กที่เหล็กเวลายิ่งยิ่งเด็ดยิ่งอ่อนยิ่งตัด มิเกลมาเก็บขี้เหล็กค่ะ จะเก็บขี้เหล็ก
โอ้ยอดอ่อนเยอะ
เก็บขี้เหล็กแล้วไปแกง ยิ่งหักเขายิ่งแตกพวกเนี้ย เขาชอบเหมือนชะอมอะยิ่งตัดยิ่งแตก
ดูมันก็เจาะผิวพี่นะ ปึ๊บเข้าไปในผิวหนังเลย แม่นกดูสิ
อืมอืม
คือเวยเดี๋ยวจะเอาออกทำไมล่ะหนูกำลังศึกษา
<laughs> ศึกษาดู
ฟังอยู่ พี่จะไม่เห็นปากมันเลยเห็นไหมมันกำลังฟึดเข้าไปในปาก
ก็เหมือนไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นใกล้
<laughs> ปลูกเอาทั้งต้นเลยเหรอคะปู่ รู้จักใบฉลาบไหมคะ
ตั้งแต่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ค่ะเนี่ยยอดเนี่ย ยอดไปจนถึงประมาณนี้เลยใบฉลาบถ้าใบทางนู้นเขาก็จะแก่เกินไปเขาเลยว่าเรียกว่าใบฉลาบ
ออกมาอย่างนี้เหมือนจะได้เยอะนะ <laughs> หน่อย
<laughs> ได้นิดเดียว ที่ที่พิษณุโลกเขาจะเอาไปต้มแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแล้วไปขายตลาด ต้มเสร็จแล้วปั้นก้อนก้อนละห้าบาทห้าบาทค่ะ
เป็นก้อนๆ
เออมิเกล
อ่า
อย่าเอาเข้าปากนะคะ <laughs> พามิเกลมาชมสวนมาเที่ยวสวนค่ะ มาเที่ยวบ้านสวนย่านก <laughs> มิเกลไหนมิเกล ยุงยุง ต้นปู ต้นทองนพเก้าต้นใหญ่ โอ้ขนุนยังมีตั้งหลายลูกเลย
ปู่มือหนึ่งถือ ถือขี้เหล็ก
มังกรหัวเป็นไร บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ มังกร ปู ปูยกไหวไหมเนี่ย ย่าแล้วไม่ไหวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะกิน
มีใครอยู่ไหมคะมีสินค้ามาส่งค่ะ เข้าครัวเลยค่ะปู่ มีใครอยู่บ้างคะ มีสินค้ามาส่ง หลับกันหมดหรือเปล่าคะ
นั้นคอย นั่นแหละ นั่น
ผีเสื้อเหมือน
ผีเสื้อเหมือนทุเรียนเลย กินมะม่วงได้ไหมลูก
กินได้
ตัวอุ่นไหมคะ
ก็ประมาณจะเย็นนะคะแต่ว่าคืออาจจะร้อนเพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์เย็นเพิ่งเอาออกมาจากฟรีซ
เหรอ อืม อืมมังกรกรหนักสิบตันแล้วเหรอ
สิบโล
น้ำหนักสิบกิโลครับปู่ น้ำหนักเพิ่ม
ทำอะไร มา ค่ะใส่ทุเรียนมาให้
ใส่ทุเรียนกับมะม่วงมาให้ย่าแห้งด้วย
จะทำขนม
ค่ะอาจจะจิ้งจะอาจจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะอาจจะจิ้งจะอาจจะจิ้งจะ จิ้งน้อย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  ทิ้งน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อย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 น้อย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 ทิ้งน้อยทิ้งน้อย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  น้อย ของแม่ยายาร้องเพลงให้ฟัง จะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะ มีมะม่วงมงคลมาฝาก
เอามาจากไหนครับยา
เอ่อพี่ตชดที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเจ๊นกสอยมาให้
โอ
อัน้นี้มะม่วงมหาชนกค่ะ
สวยเลยครับ
ค่ะผิวสวย อันนี้ให้ให้ลูกเหน่งลูกเมย์
โอ้ ครับ
อันนี้ย่าแห้งกับพลอยแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> อ้าวอันนี้ อันนี้ย่าแห้ง ลูกหนึ่งพลอยลูกหนึ่งแบ่งกัน
ค่ะ
อันนี้
ลูกใหญ่น่ากินมาก
ค่ะอันนี้ของของน้องเมย์น้องเหน่งคนละลูกอันนี้ของย่าทิพย์
ขอบคุณครับ
<laughs> เหมือนเหมือนจะรักเท่ากันนะ
<laughs>
<laughs> รักเท่ากันนะรักเท่ากันแต่อันนี้ของย่าทิพย์
สองลูกก็
เมย์ได้ยินเมย์ได้ยินว่ามะม่วง
ว่าไง
พัน
แต่เราลูกเบลเลอร์
คะ
พันพันอะไรยะ
มะม่วง
คะ
ทุเรียน
อันนี้อันนี้หลงรักเธอ <laughs> อันนี้หลงรักไทยอันนี้อันนี้จะเป็นหมอนทองหมอนทองรักไทย ก็เลยเอาไปฝากย่าทิพย์
ลูกใหญ่มาก
หมอนทองรักไทย
ใหญ่มาก
หมอนทอง
ไม่ใช่หมอนทองจันทร์หมอนทองรักไทย
อ่ะ หมอนทองรักไทยค่ะเนี่ย ในสวนเดียวกันเนี่ยที่เขามีเกือบสองร้อยไร่
อ๋อ
เขาบอกไปชมได้หน้าฤดูกาลเขาจะมีรถนำเที่ยวงั้นที่สวน
ฤดูกาล พอดีหลานอยู่ในนั้นไงเขาลงมาก็
เขาจะมีรถนำเที่ยวมีอะไรเดี๋ยว
พาไปเที่ยว
ตอนนี้ลูกอาจจะไม่เยอะ
อ่ะอันนี้พลอยกับยายแห้งแบ่งสรรปันส่วนกันอันนี้ของน้องเมย์
ปีหน้าต้องรอปีหน้า
ค่ะ
น้องเหน่ง
เออ
ขอบคุณครับ
<laughs> ฝนตก ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะก็ขอ อานิสงส์ผลบุญนะคะทุกบุญทุกกำลังศรัทธาที่ย่านกได้ทำไปนะคะส่งผลบุญถึง เอฟ ซี ของย่านกทุกท่านให้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะคะมีอายุวันโนสุขังพลังกันทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะได้โชคกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ